เพราะไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมน้องรักของเราอยากฟังอีกไหมคะ ไปซื้อแผ่นแล้วนะตอนนี้เวลาหมดจริงเจเน่นะคะถามน้องกันดีกว่า
ครับ
อุ๊ยขอบคุณสำหรับพี่ค่ะไม่ใช่
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หอมแก้มไม่ดี
เอาแก้วมา
หอมแก้มไม่ดี ผู้ชายหอมกันนะพี่คิดนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาโตมาแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้
น้องเขาน้องเขาคิดเหมือนกัน
ขอบคุณครับผมครับ
อ่ะใครอยากมอบของไหมคะ
ใครมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาได้เลยนะฮะ
ถ้าไม่มีใครอยากมอบของ เราจะมอบของคืนให้กับทุกคนเขาบอกว่างานนี้เป็นงานเตรียมตัวสำหรับวันแม่
ครับ
นะคะเพราะว่าอีกสองวันก็จะเป็นวันแม่แห่งชาติละ
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าสมมติว่าคุณแม่นั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ
อยากบอกอะไรคุณแม่คะ
ก็จริงๆแล้ว ก็มีคุณแม่หลายๆคน
ทำหน้าทำหน้าซึ้งๆก่อนหน้าซึ้งๆก่อนแล้วนี่คือสมมติว่าที่ต่างนี่คือแม่
ไม่เนี่ยวันนี้ผมซื้อมาทั้งวันแล้วเนี่ย
เออซึ้งอีกนิดนึง
ก็อยากจะบอกคุณแม่ว่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเหรอคะคุณแม่โอเค
จบแล้วครับผม
โอเคอย่างมากอ่ะ
ครับก็อยากจะบอกคุณแม่ว่า
ครับ
รักคุณแม่มากๆนะครับรักคุณแม่มากๆแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ทำให้ผมได้รู้จักคุณแม่ ขอบคุณที่ทำให้ผมได้รู้จักทุกคนขอบคุณที่ทำให้เรามีกันและกันถึงทุกวันนี้ นะครับผม และ ผมไม่เคยรู้สึก เสียใจหรือผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวที่ผมเกิดมาเป็นคนไทย
ค่ะ
และมีอยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่มีแม่หลวงที่น่ารักแบบนี้เพื่อคนไทยทุกคนท่านทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับผมและอยากให้ทุกคนได้ เทิดทูนนะครับผมพระองค์ท่านนะครับ และอยากให้ทุกคนได้ มอบความสุขให้กันและกันในวันดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนบอกรักคุณแม่อยากให้ทุกคนบอกรักคนข้างๆและอย่าลืมบอกรักกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เออ นะเราก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งซื้อของขวัญให้แม่ที่ Mega Bangna กันด้วยนะจ๊ะที่
ของโอเต็มเลยข้างหน้า
ใช่เยอะมากนะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้มีคนเอาของขวัญให้กันเยอะมากเลยจริงๆประหนึ่งว่าวันนี้เป็นแม่คนอื่นเลยละคน
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
นะคะฉะนั้นเรามีของขวัญย้อนกลับไปให้สำหรับผู้โชคดีในวันนี้ด้วย
น่า
สี่คู่เต็มตัวนะ
สี่คู่
สี่คู่นั้นที่จะได้ขึ้นมารับของรางวัลจากน้องกันบนเวที
รองเท้าเหรอครับ
อ่า คู่นี้เหรอไม่ดีมั้งพี่ว่ามันคงจะมีกลิ่น มันเดินฝนมาหลายวันแล้วพี่ว่ามันจะมีกลิ่น
หมายถึงว่า สี่คู่ที่มาด้วยกัน
Voucher
โอ้ยเชอร์
สามพันบาท เยอะนะ
เยอะมากสามพันบาทนี่แบบ
เยอะนะ
ซื้อคอนเสิร์ตกันได้นะ
เออจริง
ดูคอนเสิร์ตก็ได้นะ
เอ อาร์ เข้าของตลอดเลยอ่ะจริงเฮีย เอ อาร์ ขายของตลอดเลยอ่ะนะเราจะได้เพื่อนดีมาแค่สี่คู่เท่านั้น
ครับผม ครับ
นะ
อ่าโดยการ
เดี๋ยวจะมีมีจะมีมาสคอตของเราสาวๆออกมาข้างหน้านิดนึงไหมคะ
สาวๆครับผม
วันนี้ก็จะมีกิจกรรมด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเริ่มไล่จากหน้าบ้านเลยนะคะจะมีสาวๆจากดาวนี่มาด้วยนะคะจะมีกิจกรรมจากโซนอื่นๆเยอะมากนะคะที่จะมาร่วมกันในงานของเรานะคะที่จะมา
อ่า ครับ
ได้ค่ะนะคะที่นี่มีกติกา
ครับผม
คู่คุณแม่คุณลูกเนี่ยเยอะมากไหนคนไหนมากับคุณลูกบ้างคะคุณแม่คุณลูกไหนมาด้วยกันบ้างยกมือหน่อยสิมีคู่เยอะมากจริงๆขอ
นี่มานี่ก็มีด้านนี้ก็มีครับ
ขอสี่คู่แรกที่มีดาวนี่อยู่ด้วยซึ่งมาขอข้างหน้าได้ไง เราไม่ได้ว่าอะไรนะด้านหน้าก็มี
อ้าวมาแล้วหนึ่งคู่มาแล้วครับหนึ่งคู่
สี่คู่แรกใครมีก่อนก็ขึ้นเลย
สี่คู่เท่านั้นเร็วคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่เร็ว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 
อ้าวมาค่ะ
อ่า หนึ่งสองสามแล้ว
คู่ที่หนึ่งมาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นมาเลยครับ
สาม
เดินครับมานี่ลูกมานี่มานี่ลูกมานี่ ลงไปทำไมขึ้นมาดูแล้วขึ้นมาดูแล้วลูก
เออ
ลงวิ่งแล้วก็ลงข้างล่าง
คุณ คุณแม่หัวเราะอยู่ด้านหลัง
เออ ส่งส่งลูกขึ้นมาลูกวิ่งขึ้นมาแล้วลงมาข้างล่าง
ครบยัง ครบยังครับ
โอเคอ่ะ
สี่คู่ครบแล้ว
ครบนะครบยังสองเหลืออีกสองหนึ่งอีกหนึ่งอ่ะครบ อ่ะลูกมา อ่ะเกินเป็นห้าคู่ไม่ได้นะต้องเป็นสี่คู่เดียวขึ้นมาก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ ต้องต้องขึ้นต้องขึ้นคู่นะคะคุณแม่จะปีนนั้นกระโปรงกันเลยนะคะคุณ
สี่คู่ครับ
ตาย
ครบแล้วนะฮะ
บันไดดีไหมคะ
ค่อยๆนะคุณแม่
กันไม่ดูแลแม่เลยดูสิ
ครับผมดูแลครับ
ดูแลแม่สิลูก
เชิญครับคุณแม่
เออประคองแม่หน่อย
เชิญครับ
เอออ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมายังไงยังไง
อ่า ทำไมไม่ดูแลแม่เนี่ยฮะฮะ
ยังไง เอ อ
คุณแม่เขากระดูกกระเดี่ยวไม่ดีเนี่ยไม่
จะวิ่งมาหาพ่ออย่างเดียวเลยดูสิ
ดูแม่เออ
เฮียตรงนี้ล่ะ นะฮะ
แซวเล่นแซวเล่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้โชคดีนิดนึงวันนี้เป็นกิจกรรมแม่ลูกเนาะนะคะเริ่มจากฝั่งของกันก่อนเลยด้านนู้นก่อน
ครับผม เริ่มจากฝั่งผมก่อนครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับ อย่าอย่าแตะเนื้อคู่พี่นะที่พี่เล็งไว้โอเคปะ พี่พี่เล็งไปแล้ว
เลขเด็กเหรอ
เฮ้ยต้องเล็งเลยต้องเล็งต้องรอไว้เดี๋ยวโตขึ้นมาเดี๋ยวไม่ทัน
โอเค ได้ครับ
นะฮะอ่ะสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
สู้ได้ครับคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรครับ ชื่อเอ็มนะครับผมคุณลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อเพนครับ ฮะ
อะไรนะลูก อีกที
เพนครับ
เพน
เพนน้องเพ
เพน
น
ครับผม
ชื่อคล้องจองกับพี่มาก
นั่นก็คือ
แค่ เกี่ยวกันนะ
ตรรกะไหนวะเนี่ย
เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเหรอนะคะ
ครับ